ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบวันของมาดามยู
วันที่ 6 พฤศจิกายน 2568 แนวทางหุ้นนิเคอิวิ่งรูด 5 กับ 6 เจาะ 50 51 52 เน้น 54 เจาะ 60 61 64 เน้น 62 ชุด 3 ตัว 756 แนวทางหุ้นจีนวิ่งรูด 8 กับ 9 เจาะ 80 81 82 เน้น 84 เจาะ 90 91 94 เน้น 92 ชุด 3 ตัว 789 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งวิ่งรูด 3 กับ 2 เจาะ 30 36 34 เน้น 31 เจาะ 20 26 24 เน้น 21 ชุด 3 ตัว 532 แนวทางหุ้นไต้หวันและหุ้นเกาหลีวิ่งรูด 4 กับ 7 เจาะ 40 46 48 เน้น 42 เจาะ 70 76 75 เน้น 72 ชุด 3 ตัว 447 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยมาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ